ค่ะ ก็คือ เดี๋ยว ขออนุญาต แชร์ก่อนนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นการสอบ ซ้อม ซ้อมสอบของคณิตศาสตร์เชิงการจัดนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าให้นิสิต ออกแบบการสอนเอกลักษณ์ไม้ฮอกกี้โดยใช้การพิสูจน์เชิงการจัดก็คือ combinatorial proof ที่ เหมือนการพิสูจน์ในข้อนี้อะค่ะ เราจำ มีใครจำได้บ้าง รูปสามเหลี่ยมปาสคาล โอเค งั้นเดี๋ยว ครูจะลองเขียนรูปสามเหลี่ยมปาสคาลให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทียบกับสัมประสิทธิทวินามกัน รูป สามเหลี่ยมปาสคาล ปาสคาล ก็คือจุดยอดจะเป็นหนึ่ง ถูกไหมคะ ดังนั้นต่อไปก็เป็นหนึ่ง หนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นหนึ่ง สอง แล้วก็หนึ่ง เดี๋ยว อันนี้นักเรียนคงจำได้นะคะว่า สามเหลี่ยมปาสคาลมันก็คือคิดกันยังไง ถ้าจุดยอดเป็นหนึ่งใช่ไหม ก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็นหนึ่ง หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ส่วนค่าตรงกลางนี้เกิดจากหนึ่งบวกหนึ่งก็จะได้สอง โอเค หนึ่งนี้มันก็คือ ได้เท่ากับหนึ่ง ดังนั้นต่อมา ก็คือหนึ่ง รูปสาม เอ่อ ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ก็เกิดจากการที่หนึ่งบวกสองเราก็จะได้เท่ากับสาม ต่อมา ตรงนี้เราจะได้อะไร ก็คือสองบวกหนึ่งเช่นเคย เราจะได้เท่ากับสาม ตรงนี้ก็จะได้เท่ากับหนึ่ง โอเค ต่อมา ก็คือหนึ่งเหมือนเดิมเลยนะคะ เอ่อ ตรงนี้ ก็คือเกิดจาก เอ่อ ขั้นถัดไปก็คือเกิดจากการที่หนึ่งบวกสามก็จะได้เท่ากับสี่ ขั้นถัดไป ได้เท่าไหร่เอ่ย โอเค ได้เท่ากับหกนะคะ ต่อไปได้เท่ากับสี่ และได้เท่ากับ หนึ่ง อันนี้คือเป็นการเอ่อเราเรียกเอ่อสามเหลี่ยมนี้ว่ารูปสามเหลี่ยมปาสคาล ก็คือเป็นการบวกกัน เป็นทอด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 ลงมา โอเคค่ะ ก็คือถ้าครูเขียนต่อไปก็จะเป็นหนึ่ง ห้า สิบ สิบ ห้า หนึ่ง โอเคนะคะอ่าลองนักเรียนพูดข้างต่อไปสิคะ หนึ่ง หก สิบห้า ยี่สิบ สิบห้า ห้าเอ็มขออภัยห้าไหมไม่ใช่ก็คือหก แล้วก็หนึ่ง โอเคถ้าเราเทียบกับสัมประสิทธิ์ทวินามอ่ะอันนี้ก็คือ สัมประสิทธิ์ทวินามนะคะ สัมประสิทธิ์ กับทวินาม ถ้าอีกแบบหนึ่งอ่ะ เราสามารถเขียนแบบไหนได้บ้าง ถ้าหนึ่งตรงนี้อ่ะ มันก็คือเป็นศูนย์เลือกศูนย์ถูกไหมศูนย์เลือกศูนย์มันก็ได้หนึ่ง นี่ ศูนย์เลือกศูนย์มันได้หนึ่ง อ่ะ ก็คือ เดี๋ยว ศูนย์เลือกศูนย์นักเรียนรู้ไหมว่า มัน มันคือเกิดจากอะไรก็คือศูนย์แปดศูนย์ด้วยศูนย์แปดมันก็คือเท่ากับหนึ่งนั่นเองโอเคนะ ต่อมา เอ่อถ้าหนึ่งตรงนี้ล่ะ หนึ่งตรงนี้ก็หนึ่งเลือกศูนย์ก็ได้เหมือนกัน โอเคมันขั้นที่สองแล้วเนาะ มันก็คือหนึ่งเลือกศูนย์ ตรงนี้ก็หนึ่งเลือกศูนย์เช่นเดียวกัน อันนี้เรากำลังเทียบสัมประสิทธิ์ตัวนี้ ตัวนี้อยู่นะ แล้วก็ตัวนี้ กับตัวนี้ ต่อมาท่าที่สาม ขั้นที่สามนะคะ ก็จะเป็น เอ่อเท่าไหร่เอ่ย สองเลือกศูนย์ นี่ก็คือสองเลือกศูนย์ก็จะได้เท่ากับ อ่า หนึ่งเช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็คือสองเลือกหนึ่ง ตรงนี้คือ สองเลือกศูนย์นั่นเอง นักเรียนงงไหมว่าสองเลือกศูนย์ทำไมถึงได้เท่ากับหนึ่งถ้าสองเลือกศูนย์ ก็คือ เกิดจาก สองแปด ส่วนด้วยสองลบศูนย์ก็กลายเป็นสองแปด คูณด้วยศูนย์แปด อะไรตัดกันได้บ้างเอ่ย ก็คือสองแปดนั่นเอง เมื่อตัดกันได้ปุ๊บมันจะได้เท่ากับหนึ่งแปดซึ่งมีค่าเท่ากับเอ็ดมันจะได้เท่ากับหนึ่งก็คือมีค่าเท่ากับ หนึ่งนั่นเอง ก็คือค่านี้ โอเค สองเลือกหนึ่งก็มีค่าเท่ากับสอง หนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับสองเลือกศูนย์ โอเคนักไหนนักเรียนลองบอกซิว่าถ้าคัดรับข้างต่อไปนั้นก็คืออะไร อ่าก็คือสามเลือกศูนย์นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นสามเลือกหนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นสามเลือกสอง ต่อมาก็จะเป็น อะไรบ้างที่มีค่าเท่ากับหนึ่งก็คือสามเลือกหนึ่งนั่นเองเอสามเลือกศูนย์ โอเคอันนี้เรากำลังเทียบเทียบ ให้ให้มันเป็นสัมประสิทธิทวินาม แต่ในรูปของสามเหลี่ยมปาสคาลอะค่ะ โอเค มาซึ่ง มันก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆถูกไหมคะ โอเคมันจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเราจะสรุปได้ว่าอย่างไร ก็คือเราจะสรุปได้ว่าเหมือนตรงนี้ค่ะ ไอยอดนี้ ยอดนี้นะคะมันจะลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆจนถึง อะไรเอ่ย จนถึง n เลือก r จนถึง n เลือก r ซึ่ง ยอดตรงกลางเนี่ยค่ะมันจะทำไปเรื่อยๆจนถึงอะไรเอ่ย จนถึง n เลือก r เช่นเดียวกัน n เลือก r แต่มันจะลดไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ก็คือ n แล้วก็ n บวกหนึ่ง r ลองสังเกตตรงนี้นะคะตรงเนี้ยจากหนึ่ง จากศูนย์ n บวกหนึ่ง r ก็กลายเป็นหนึ่ง ถ้าสมมุติ r เราเป็นศูนย์ ถ้าต่อมาก็คือกลายเป็น n บวก r บวกสอง r บวกสองก็จะได้เท่ากับสองก็จะทำเป็นก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็คือสรุปได้ว่าถ้าอยู่ในรูป ถ้าอยู่ในรูป ตัวแปรก็จะเป็น n เลือก r คูณด้วย n เลือก r บวกหนึ่ง ซึ่ง สองค่านี้นะคะ พอเรามาบวกกันอ่ะ มันจะได้ค่าเท่าไหร่ มันจะได้ n บวกหนึ่ง กับ r บวกหนึ่ง โอเคอันนี้เมื่อเราเอามาบวกกันแล้วมันจะได้เท่ากับ n บวกหนึ่งกับ r บวกหนึ่ง อันนี้ครูขอฝากเป็นการบ้านนะคะว่าการพิสูจน์ การพิสูจน์ n เลือก r บวกกับ n r บวกหนึ่ง มีค่าเท่ากับ n บวกหนึ่งแล้วก็ r บวกหนึ่ง โอเค นะ ต่อมา พออันนี้เราฝากเป็นการบ้าน ต่อมา พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ เราจะได้ว่า อืม อ๋อ งั้น เดี๋ยวเราคิด กันเลยดีกว่าก็ได้ ก็คือ n บวก r กับ n บวก r บวกหนึ่งไปเรื่อยๆทำไมมันจึงมีค่าเท่ากับ n บวกหนึ่ง ไม่ใช่ส่วนนะคะ ก็คือ r บวกหนึ่ง มันจะได้ว่าก็คือ จะได้ว่านะ จะได้ว่า n เลือก r บวกกับ r บวกหนึ่งเลือก r บวกกับ r บวกสอง เลือก r บวกไปเรื่อยๆ จนถึง n เลือก r ถูกไหมคะ n เลือก r ซึ่งมีค่าเท่ากับ n บวกหนึ่ง r บวกหนึ่ง ก็คือ n บวกเลือก n บวกหนึ่งเอาใหม่ทั้งหมด n บวกหนึ่งเลือก r บวกหนึ่ง ถ้า ถ้าว่า ถ้า n กับ r เป็นสมาชิกของจำนวนนับ จำนวนนับก็คือจำนวนใดบ้างจำนวนนับก็คือจะเริ่มที่หนึ่งเป็นต้นไปหรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจำนวนเต็มบวก จำนวนนับซึ่ง n มากกว่าหรือเท่ากับ r แล้ว เราจะได้อะไรอีกเราจะได้ว่า ค่านี้ เราจะได้แล้วแล้ว n เลือก r บวกกับ n r บวกกับ r บวกหนึ่ง เลือก r บวกกับ r บวกสองเลือก r บวกไปเรื่อยๆ จนถึง n เลือก r จะมีค่าเท่ากับ n บวกหนึ่ง r บวกหนึ่ง โอเค การพิสูจน์ในที่นี้ก็คือว่า ก็คือเราสมมุติให้มีสิ่งของอ่ะ n บวกหนึ่งชิ้น มีสิ่งของทั้งหมดคือ n บวกหนึ่งชิ้นเราเลือก r บวกหนึ่งชิ้น ก็คือก็จะได้เท่ากับ จำนวนนี้ ถูกไหมคะ โอเคอันนี้คือการพิสูจน์แบบนี้ ซึ่งการพิสูจน์แบบนี้ ถ้าคิด เราสามารถคิดได้เป็นกรณีกรณี โอเคเราสามารถคิดได้เป็นกรณีกรณีงั้น เดี๋ยว เราจะมาคิดเป็นกรณีในอีกสัปดาห์หน้านะคะ โอเค ค่ะ ดังนั้น เราจะสรุปได้ว่า เหมือนค่าทั้งหมดนี้ สรุปนะ สรุปคือ เนี้ย มีค่าเท่ากับ n บวกหนึ่ง r เลือก r บวกหนึ่งก็คือเราสมมุติให้สิ่งของมี n บวกหนึ่งชิ้น แล้วเราเลือก r บวกหนึ่งชิ้น ก็สามารถแจกแจงได้ดังนี้นั่นเอง โอเค ขอบคุณค่ะ